สวัสดีครับ ตอนนี้เพชรนะครับ ตอนนี้เราจะไประยองกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปกันนะครับเราจะไปแวะคาเฟ่คาปิบาร่ากัน เย้
ตอนนี้นะครับเราถึงแล้วนะครับ
เอาไม่เอาก็
นี่กาปี้ป่าร่า มีซานตาคลอส
แล้ว
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ ตอนนี้มีอะไรตะคอสด้วยนะคะ ไปหาที่จอดกันนะคะ
ที่จอดรถเหรอฮะ ที่จอดรถกว้างขวางมากเลยนะฮะ
นี้เราลงจากรถแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปหาพ่อพี่กันนะครับ เรามาครับตอนนี้ เฮ้ยผีเสื้อนะฮะ เจอผีเสื้อนะฮะ
มีผีเสื้อเหรอฮะวางรถนะฮะข้ามครับ
ตอนนี้ เราก็ไปด้วยกัน นะครับตอนนี้ เราเราอยู่ที่ เราอยู่ เราอยู่คาเฟ่แล้วนะครับตอนนี้
คาเฟ่เขาสวยมากเลยใช่ไหม
เราจะ ใช่ด
เหมือนอยู่เขาใหญ่เลย
ู ใช่ มีซานตาคลอสด้วยนะครับ
ไหนครับไหนซานตาคลอสครับ
นู่นนะครับ
รีวิวซานตาคลอสสิครับ
รีวิวซานตาคลอสเราจะไปจับของขวัญกันนะครับ
<laughs>
นี่นะ
โอ้มีซานตาคลอสด้วย โอเคไปแม่พาไปดูเป็ดปะ ออกไม่ได้ทางเนี้ยต้องไปออกตรงนู้นข้างหน้านู่น มาพ่อพิษ เดินไปครับนำไปเลยครับ
เราจะไปดูเป็ดกับห่านกัน ตามมากันเลยทุกคน อะไร
มีตัวอะไรเยอะเลย นี่
แล้วแล้วตัวอะไรใหญ่คืออะไรอ่ะ บัว ตัวใหญ่บัวเหรอ
ไหนนู่นเหรอใช่วัว
ถึงแล้วนะครับตอนนี้ ไปดิ เข้าไป
ไปเข้าไปเดินเข้าไป เดี๋ยวเขาออกมา
เร็วๆเขาเดินตาม มีเบบีด้วยเพชร
เฮ้ยเดินตามมา
ไอ้เธอนั่งเหมือนหมาแมวเลยวะหมาเลยวะ
มามามา
And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Do-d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 o. Do-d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 o.
ไปเรียนของคาเฟ่นี้นะครับบ๊ายบาย